หมาหนาวค่ะ ดูหมาหนาวนะ ดูหมาหนาวนะ หมาหนาวค่ะ <laughs> ดูหมาหนาวค่ะ จะซุกอยู่ในผ้าห่ม ฝนหนาวแล้วลูก ฝนทำไมหนูดูแก่จังเลยลูก หน้าหนูเนี่ยหึ ลูก ทำไมหนูดูหน้าแก่แก่ลูก ดูหน้าพี่ฝนดิคะ นี่โอ้ ขี้หนาว พี่ฝนน่ะเป็นหมาขี้หนาวค่ะ อืม เดี๋ยวแม่หาข้าวให้ลูก มาพี่ฝนมามามาลุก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 เร็ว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 ลุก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 มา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 ลุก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  ลุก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 อาจารย์นีน่าเบอร์สิบ แม่อ้อมบอกเลยว่าต้องใส่ฟิตฟิตถึงจะหล่อค่ะใส่หลวมๆแล้วแก่ไม่ชอบแม่อ้อมไม่ชอบใส่มาลูกมามาลูกมามาลูกมา อ่ะมาลูกมาอ่าพี่ฝนแม่นะพี่ฝนแม่นะอืม เห็นไหมคะใส่ต้องใส่แบบนี้ค่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะปิดปิดห้องก่อนค่ะเย็นทุกวัน วันนี้แม่อ้อมไม่ได้ไปเยี่ยมนางนภานะคะเพราะว่ายุ่งมากเลยทำงานตั้งแต่เช้าแม่อ้อมยังไม่ได้แบบไปนี่เลยเพราะว่าล้างกรงน้องต่าย กวาดบ้านถูบ้าน ก็เลยยุ่งยุ่งก็เลยไม่ไปแต่โทรถามอาการหมอแล้วค่ะ หมอบอกว่านางกินได้ปกติแล้วเริ่มลดความกลัวลงนิดนึงคือไม่นั่งมุมกรงแล้วมาอยู่ตรงกลางแต่ก็ยังมีร้องเงี้ยวง้าวอยู่คือนางไม่เคยถูกขังไงคะนางเคยอยู่แต่แบบอิสระอย่างเงี้ยนางไม่ชอบแม่อ้อมรู้ว่านาง คือ ไปอยู่ที่ที่แบบว่ากักกันไม่ได้นางโวยวายตายเลยอะ เพราะนางไม่ชอบนางเคยอยู่แบบ มีเพื่อนๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็เดี๋ยวประมาณวัน คือเขาเขาทำหมันเอาจับวันอังคารทำหมันวันพุธวันพุธตอนเย็นๆน่ะแม่อ้อมคง คือเดี๋ยวให้รถเขามารับให้รถเขามาส่งอ่าให้รถเขามาส่ง เอ่อนางคือแม่อ้อมอะคงไปดูนางก่อนเกลียนางเสร็จก็ให้รถเขามาส่งเพราะว่าแม่อ้อมเอานางใส่มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้ค่ะมันหนัก กลัวด้วยเดี๋ยวนางหลุดไปตรงไหนตรงไหนแย่เลยให้เขาเอารถใหญ่มาส่งก็แค่ห้าสิบบาทเองไม่เป็นไร ก็ให้เขาเอามาเพราะว่าแม่อ้อมจับตรงนั้นไปแม่อ้อมก็จับนั่งแท็กซี่ไปก็สี่สิบบาทอะค่ะ ก็ไม่เป็นไรเอาให้เขารถเข้ามาส่งถึงบ้านเราดีกว่ามันดีกว่าแล้วค่อยๆเดินเอามันไปไว้ที่เดิมค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อ้อมจะถ่ายคลิปให้ดูว่าเป็นยังไงที่ที่ที่ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมนางดูค่ะ โอ้ตายแล้วคุยเพลิน ลืมดูลูกชายเลยค่ะ เห็นไหมแม่อ้อมบอกแล้วว่าอาร์เจนตินาของแม่อ้อมมันหล่อกว่าที่จะใส่โปรตุเกส อืม ดีนะแม่อ้อมมายังไม่ซื้ออีกตัวหนึ่งซึ่งมันหลวมกว่านี้อีกอ่ะ คือใส่ตะกร้าไว้แล้วค่ะ เป็นลายแบบว่าออกแนวจาไมก้านิดนึงอะนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้สั่ง เพราะว่าดูเรื่องหุ่นเขาก่อนว่า เอ๊ะเขาจะผอมลงไหมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเสื้อเสื้อจะหลวมลงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> หล่อนะ ออกไปจะไปฉี่ไปอึ คนเข้ามาส่งข้าวแม่อ้อมเดินกลับเลยค่ะ เขาบอก อ้าวคราวที่แล้วมาไม่เจอรอบนี้เจอหัวเราะสงสัยจะชอบหมาเหมือนกัน มีการบอกว่าใส่เสื้อด้วย นี่เขาทักมาแบบนี้ทำตาแบ๊วๆแล้วเดินกลับเลยค่ะ อืม ชายหลบนี่จริงๆ ไปฉี่ปวดฉี่ก็ไปฉี่ลูกไป แม่เข้าบ้านแล้วลูกไปพี่ฝน